สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับร้าน kmbigbikesukhothai ครับ วันนี้จะมารีวิว Z สามร้อย ครับผมปี สองพันสิบแปด ครับผม ก็คันนี้รถสวยใสเดิมครับผมไม่มีรอยล้มรอยชนหนักครับ คันนี้ก็แต่งมาประมาณหนึ่งนะครับ ก็มีมือเบรกมือคลัตช์แต่งครับผม แล้วก็กันล้มซ้ายขวา อ่าครอบท่อตัวนี้หุ้มเคปล่ามาครับ ก็แกะได้ครับเป็นสติกเกอร์นะครับตัวนี้ อืม ตัวนี้ปลายแฮนด์แต่งครับผม คันนี้ก็สวยใสมากนะครับ ไม่มีรอยล้มรอยชนหนักครับ คันนี้ เอ บี เอส ปกติระบบไฟติดครบหมดนะครับ วิ่งอยู่ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลครับ อืม อืม ฟังเสียงเครื่องกันนะครับ อืม ก็ยังย้ำอยู่เสมอนะครับ ฟรีค่าจัด ฟรีค่าดำเนินการ จัดส่งฟรีทั่วประเทศไทย ประกัน ประกันแล้วก็พรบต่อทะเบียนให้ครบนะครับ แล้วก็มีแถมประกันอุบัติเหตุได้ด้วยนะครับ คันนี้ผมขายอยู่ แปดหมื่นหกพัน บาทครับ สนใจก็ติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด สี่ สอง สอง สี่ ศูนย์ เจ็ด สี่ พบกันใหม่นะครับ